สวัสดีค่ะ นี่จื้อหยังค่ะ
ชื่อชิชา
อายุกี่ขวบเจ้า
2 ขวบ 2 ขวบแล้ว ดูแต่ที่โบกับดูเจ้าหญิง
มาดูช่องโอวาป๊ะกะ ดูเต๊อะ ดูเต๊อะ
กลัว
ดูช่องโอวาป๊ะเนาะ ทำไมอ่ะ ม่วนนะ ดูช่องโอวาป๊ะเต๊อะ ม่วนลูก
เจ้าหญิง
ดูเจ้าหญิง เจ้าหญิงอะหยัง
เจ้าหญิงเดดี้โบ
เจ้าหญิงเลดี้โบ้ ไอ้โป้เปิดหื้อเนาะ โอเคก่อ อันโป้เปิดช่องโอวาป๊ะหื้อผ่อก่อนเนาะ โป้เปิดช่องโอวาป๊ะหื้อผ่อนะเจ้า เดี๋ยวโป้เปิดโอวาป๊ะหื้อ อ่ะ เปิด มันม่วนนะ มันม่วนนะ
มา มา ม่วน จะดูเจ้าหญิง
โอวาป๊ะนี่ม่วนสุดแล้วลูก งั้นจะดูหยัง จะดูหยัง
จะดูแต่ที่โบ
ก็ช่องโอวาป๊ะก็มีนะ แล้วดูโบหนึ่งเนี่ย ดูก่อน มันม่วนนะ มันม่วนนะ ฮะ ม่วนกะลูก มัน <laughs> เฮ้ย ม่วน ดูเต๊อะ
ไปแต่ใจเลย
ฮะ
ไปแต่ใจเลย
ก็ดูหื้อกำเต๊อะ ดูหื้อกำเต๊อะ ดูหื้อกำ เดี๋ยวป้อเปิดโอวาป๊ะหื้อ โอเคก่อ สวย นี่เจ้าหญิง อ่ะ เปิดเจ้าหญิงละ ก็เนี่ยเจ้าหญิงอ่ะ ก็เนี่ยเจ้าหญิงอะลูก
ไข่
อันนี้มันอะหยัง อันนี้มันอะหยัง อันนี้มันคืออะหยัง
มันโอวาป๊ะ
อันนี้มันคือหยัง อ๋อ เจ้าหญิง อ๋อ เจ้าหญิง โอเค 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 เอา บ่าไห้ บ่าไห้ เงียบ เออ เฮ้ย คนอื่นนะ เปิ้นผ่อช่องผมอะ เปิ้นใค่หัวกั๋นหมด แต่ลูกสาวผมผ่อช่องผมแล้วไห้ เออ เฮ้ย บอก ท่านผู้ชม สวัสดี